นี้ตั้งแต่เช้ามาจนถึงตอนนี้อะครับเป็นไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้างก็
น้อง
<laughs> เอ่อตื่นเต้นนิดหน่อยครับเมื่อเช้าก็ รู้สึกแบบ มันคือมันคือวันวันนี้แล้วเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมคือเป็นก็ ก็เป็นความกังวลใจนิดนึงว่ากลัวว่างานมันจะออกมาแบบ ถูกใจสวยงามหรือเปล่าคนเห็นแล้วจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเวลามันผ่านไปตอนพอเริ่มตั้งขบวนขันหมาก คือจริงๆแล้วพอตั้งแต่เห็นหน้าเขาตั้งแต่เราลงมานั่งแล้วก็ เลี้ยงพระกันอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเออก็ไม่เป็นไรเราก็ มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันคือมันเป็นวันที่เราจะเก็บเก็บเกี่ยวทุกช่วงเวลาให้มันมีความสุขที่สุดอะถึงมันจะมีอะไรพลาดเราก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องตลกแล้วก็บางทีไอ้ตรงจุดที่มันพลาดอะมันก็อาจจะเป็นจุดความทรงจำอะไรบางอย่างก็ได้ที่ทำให้เวลาแบบเรานึกถึงแล้วเรากลับมาเราก็จะยิ้ม เออมันก็เลยคิดอย่างนั้นมันก็เลยแบบไม่เครียดแล้วจากนี้ไปก็ถือว่าเป็นความสุขทั้งหมดนะครับเนาะ
ใช่ <laughs> ไม่ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าก็มีกังวลเล็กน้อย เพราะว่าเหมือนกับ บีมแหละ วันนี้แล้วเหรอที่แบบชีวิตเราจะก้าวไปอีก อีกแบบหนึ่งที่จะไม่ไม่เหมือนเมื่อวานแล้วอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
อย่างพี่บีมกับพี่ออยคบกันมานานมาก มีเคล็ดลับอะไรในการดูแลความรักคะ
ก็ต้องใจเย็นนะครับ <laughs> ก็พยายามเย็นไว้เพราะว่าถ้าเผื่ออีกคนนึงร้อนเราก็ต้องแบบต้องลูบลูบเลยครับ <laughs> ลูบหลังอะไรเงี้ย เออก็จะแบบค่อยๆอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ เออ คือคิดว่าว่ายิ่งเวลาผ่านไปนานๆเรายิ่งรู้ใจกันมากขึ้นแล้วเราก็จะรู้ว่าถ้าเผื่อทำแบบนี้เนี่ยอีกคนเขาจะ
โทษนะคะใช้ไมค์
ได้ได้ ได้ครับ ก็ถึงไหนนะ <laughs> อ่าเวลาเมื่อเวลาผ่านไปอ่ะ เรา ปิดไมค์ ครับ พอเวลาผ่านไปเราก็จะเริ่มรู้ รู้ใจของคนที่เป็นแฟนเรามากขึ้นนะฮะ พอ เวลารู้ใจกันมากขึ้น มันก็ อย่างเหตุการณ์อย่างนี้เราก็มองเป็นเรื่องตลกได้ <laughs> ก็อย่าไปเครียดมันนะครับ เอ่อก็พอเวลาผ่านไปเราก็ รู้เรื่องราวเอ่อเขาเรียกอะไรรู้ใจของของคนที่เป็นแฟนเรามากขึ้นแล้วก็ ก็พอจะเดาได้ถ้าเผื่อมาอย่างนี้ปุ๊บแปลว่าเขาแปลว่าเขามีอะไรในใจเขามีเรื่องอะไรละเราก็จะ ไม่พยายามไปทางนั้นคือมันต้องใช้จิตวิทยาในการ
ดูยาก
ใช่ใช่ใช่ผมผมมีความรู้สึกงั้นคือมันก็มันก็เหมือน เหมือนเล่นเล่นกีฬาอะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับนิดนึงถ้าสมมุติว่าเขาตบมาเราก็ต้อง หยอดเอาอะไรเงี้ยครับคือมันมันเป็นเป็นความรู้สึกอย่างนั้น มากกว่าแล้วก็ แต่ว่าในระหว่างที่เราทำอย่างนั้นน่ะเราต้องรู้สึกสนุกไปกับไปกับมันด้วยนะสนุกไปกับเขาด้วย <laughs> คืออย่าอย่าไปเครียดเวลาเรื่องราวอะไรผ่านมาครับอืม
พี่ออยเหรอครับอ่าเวลาผ่านตั้งแต่เป็นพี่บีม บี ทู บี จนมาพี่พี่บีมกวีมันยากขนาดไหนตั้งแต่ คบกันมาสิบสามปีเป็นแฟน
จริงๆไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าบีมเขาเป็นคนธรรมชาติมาก เขาไม่ได้ติดภาพว่าเขาเป็นเป็นใครต่อคนเยอะๆ แต่เขาก็คือบีมของเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เป็นพี่ของน้องๆ แล้วก็เป็น เป็นเอ่อผู้ชายที่ใกล้สนิทกับเราในตอนนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัด มันก็เลยผ่านมาแบบ จึงรู้สึกด้วยซ้ำว่ามันเร็ว สิบสาม ปีมันแบบเร็วมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีภาพของการหลบแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ช่วงนู้น
ไม่ไม่ถึงกับหลบนะ
ไม่มีไม่ไม่มีไม่มีหลบอะครับส่วนใหญ่ก็
ไม่หลบ
สมมติถ้าเผื่อไปเดินด้วยกันก็ถ้าสมมุติว่า เจอคนเข้ามารุมเยอะๆเขาเขาจะแบบเหมือนออกไปรอข้างนอกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
จะจะเรียกว่าหลบหรือเปล่าแต่มันก็เหมือนเขาเขาให้เกียรติอ่าให้พื้นที่อะไรเงี้ยครับ
ก็ก็ให้พื้นที่ค่ะ
อย่างวันนี้เป็นวันสำคัญที่บีมได้ให้คำมั่นสัญญาอะไรกันเป็นพิเศษไหมคะสำหรับวันนี้
อืม
อย่าง อย่างเนาะ
ไม่เธอไม่ไม่อยู่ตอนเราผ่าน
เอาเหรอ อ๋อ
<laughs> เมื่อเช้ามีตอนตอนแห่ขันหมากครับต้องผ่านประตู ก็วันนี้มีเก้าประตู ประตูสุดท้ายเป็นประตูของน้องสาวเขาเขาก็บอกว่า ขอคำมั่นหน่อยอะไรเงี้ยครับผม วันนั้นก็ คือมันก็ <laughs> ตื่นเต้นทุกอย่างอะไรเงี้ยครับพูดผิดพูดถูกแต่ว่าโดยจับใจความก็คือประมาณว่า ก็คือผมพูดว่า ด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย ที่ผมที่ผมเป็นนะครับก็ <laughs> เอ๊ะเราพูดอะไรพลาดอีกแล้วเปล่า <laughs> เอ่อก็ ก็สัญญาว่านะครับ จะทำให้ให้แฟนผมคนนี้ เป็นผู้หญิงที่มีความสุขมากที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำให้ได้อะไรเงี้ยก็พูดไปในครั้งนั้น ก็ถือว่าเป็นเหมือนคำมั่นสัญญาเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขายังไม่เคยได้ยินเท่านั้นเองเพราะว่าเขาอยู่ไกล แต่บันทึกไว้แล้ว
เมื่อเช้าอาจจะพูดกับน้องณตอนนี้พี่ออยอยู่ตรงนี้แล้วอยากพูดอะไรหรือว่า จะหน่อยไหมคะพี่บีม
เอ่อ ก็อยากบอกว่า ถึงเธอไม่ได้ยินแต่ว่าเราหมายความตามนั้นจริงๆ
โอเค
เธอไม่ได้ยินแต่เราหมาย
พี่ออยล่ะครับ พอได้ยินแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับอย่าบอกอะไรพี่บีมครับ
ก็ จริงๆผู้หญิงคนหนึ่งก็อยาก ต้องการแค่นี้แหละค่ะ คือการที่จะได้มีผู้ชายที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเรา หรือว่าการได้มีคู่ครองที่ดีมันคือถือว่า เป็นเรื่องที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งของผู้หญิงอยู่แล้ว แล้วก็ การแต่งงานเนี่ยแล้วทำให้ ผู้ชายคนหนึ่งจะมาทำให้เราเป็นผู้หญิงที่โชคดีหรือว่ามีความสุขในทุกๆวันนี้มันเป็นเรื่องที่ ดีที่สุดที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะมีได้ในความรู้สึกของออยนะคะ ก็รู้สึกว่า ขอบคุณมากที่สัญญาแบบนี้แล้วก็ทำให้ได้ด้วย
ถ้าทำไม่ได้จะยังไงดีครับพี่ออยครับ
ทำไม่ได้ก็ยึดเงิน
โอเคในเมื่อเราพูดกันเปิดอกขนาดนี้
แสดงว่าหลังจากนี้อ่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่บีมจะให้พี่ออยดูแลใช่ไหมครับพี่บีม
<laughs> มันอยู่ที่ว่าเขาอยากดูแลหรือเปล่าครับบางทีเขายังแบบยังแบบไม่อยากดู <laughs> จริงๆเราก็คงใช้ หลังจากนี้คงใช้ชีวิตให้คล้ายๆเดิมมากที่สุดนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมว่า ในความคิดของชีวิตคู่มันก็มันก็คงไม่ใช่อะไรที่มันปุบปับทันทีก็ต้องค่อยๆปรับตัวไปครับ
พี่ออยประทับใจอะไรในตัวพี่บีมบ้างคะ
เอ่อเรื่องที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยคือบีมเขาเป็นคนที่ เอ่อมีความกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่มากคือ มันอาจจะดูเหมือนมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเนาะแต่ว่า พอเราเห็นที่เขาทำแบบนั้นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า คนทำแบบเนี้ย มันจะมีแต่ดีขึ้นเรื่อยๆจะไม่มีวันที่จะ ที่จะแย่ลง ก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละมันเป็นเหมือนพื้นฐานหนึ่งที่ คนควรจะมี ดูจริงจังนะแล้วก็
จริงจัง
ถ้าสมมติว่าเราได้ <laughs> รู้จักหรือว่าคบหากับผู้ชายคนนี้ค่ะชีวิตเราก็คงจะมีแต่อะไรดีๆเพราะว่าจริงๆเราเองเราก็ยังรักคุณพ่อคุณแม่เราเลยเราเห็นเขารักคุณพ่อคุณแม่เขาเราก็เลยรู้สึก แฮปปี้ไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
พี่บีมนะครับประทับใจในตัวพี่ออย
คือ ด้วยความที่เราคบกันมานานนะครับก็มีเรื่องราวที่ต้องผ่านหลายๆเรื่องบางเรื่องมัน มันก็ มันก็ใหญ่ แล้วก็ บางทีผมก็รู้สึกท้อมาก ท้อแบบไม่ไหวแล้วไม่ไม่อยากแบบอยู่แล้ว <laughs> อะไรเงี้ย
อยากอยู่เลย
ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ก็คือรู้สึกท้ออ่ะมันมันไม่อยากไม่อยากแบบ ไม่อยากใช้ใช้ชีวิต
เบื่ออะไรอย่างเงี้ย
เบื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าการที่เรามี มีผู้หญิงคนนี้อยู่ข้างๆมันทำให้เรารู้สึกว่า เออเราเราสู้ต่อไปได้แล้วเราก็มีคนที่พร้อมที่จะอยู่ข้างเราตลอดเวลาจากนี้คือเขาไม่เคยทิ้งไปไหนเลยแล้วก็เขาพร้อมที่จะ ให้คำปรึกษาที่ดี ที่เรารู้สึกได้ว่าว่าเขาตั้งใจเต็มที่นะครับก็ มันเป็นความผูกพันด้วยครับ อืม
หลังจากนี้วางแผนครอบครัวไหมครับว่าจะมีน้องกี่คนฮันนีมูนที่ไหนหรืออะไรยังไงครับพี่บีมพี่ออย
จริงๆออยอยากมีสามนะแต่จากอายุแล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่า
เราเรียกอย่าไปเปิดประเด็นเรื่องอายุ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเขาจะถาม
พี่เอ็มก็บอกไปหมดแล้ว
อ๋อเหรอ เออ ก็จริงๆคือก็อย่างที่บอกคืออายุก็ไม่ไม่รู้ว่าจะทำให้มันมีปัญหาเรื่องอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ก็อยากจะมีทายาทนั่นแหละแต่ว่า อ่า ก็ปีอาจจะปีนึงหรืออะไรเงี้ยครับผมก็ขอใช้เวลา set up ชีวิตก่อน <laughs> ตอนนี้ก็อย่างที่บอกก็คือมันต้องปรับตัวไปเรื่อยๆครับมันก็ยังเออ
อืม
ชีวิตก็เดี๋ยวให้มันลงตัวทุกอย่างก่อนแล้วเรื่องทายาทค่อยว่ากัน
อยากมีทายาทกี่คน
ผมหมอสองก็พอแล้ว <laughs> สองนี่ก็คงน่าจะเหนื่อยแล้วครับใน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 ชีวิตอย่างนี้แต่ว่าคือจริงๆเราสองคนเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่มีพี่น้องเยอะนะ อ่าผมมีพี่น้องสี่คนผมเป็นพี่คนโตออยเองเขาก็มีสี่คนเหมือนกันเขาก็เป็นพี่คนโตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ครับในอนาคตถ้าเผื่อมัน มันสามารถทำได้ เราสามารถที่จะแบบ
มันสามารถทำได้
<laughs> ไม่เธอก็อย่าไปคิดทางด้านกายภาพอย่างขนาดนั้น <laughs> เธอคิดทางด้านเออ
โอเค
เออเรื่องอย่างอื่นอ่ะ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
เออที่มัน โอ้ ก็ถ้าเผื่อถ้าเผื่อเป็นไปได้ก็ก็อยากจะมีเยอะๆครับมันอบอุ่นดีครอบครัวใหญ่
ฮันนีมูนนะคะ
ฮันนีมูนยังไม่ได้คิดเลย
บีมถามตลอดเลยค่ะแล้วพออาบอกว่าไปที่นี่ดีไหม
เออ
เราว่าที่นี่มันไม่ค่อยปลอดภัยนะแล้วถ้าเป็นที่นั่นล่ะอืมเราว่ามันยังแบบเขาเป็นคนคนถามแต่เขาก็เหมือนแบบยังคิดไม่ได้ว่าเขาอยากจะไปไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรการวางแผนที่ถูกต้องในการใช้ชีวิตคู่นะครับคือเป็นการเหมือนเปิดโอกาสให้เขาเสนอความเห็นแต่จริงๆเราคิดไว้แล้ว จนเขาเสนอความเห็นจนกระทั่งแบบเราเอออันนี้อยู่ในใจอยู่แล้วเราค่อยโอโอเค เนี่ยฮะเราจะเราก็เลยจะกลายเป็นเช้าทางไอ้
อืม ช้าง
ช้างเท้าเอ้เป็นเท้าช้างเอ๊ะ
ช้างช้าง
ช้างเท้าช้างเท้าหลังที่
ช้างเท้าหน้า
ที่เดินถอยหลังอยู่ไงเข้าใจปะ
ขออีกรอบ
ช้างเท้าหลังที่เดินถอยหลังอยู่เราก็จะคือนำหน้า
อ๋อ
อ๋อ
ฮะ
เข้าใจปะก็เออช้างเท้าหลังเราเป็นเท้าหลังแต่เราแต่เราจะเดินถอยหลัง
ช้างเท้าหน้าก็ถอยหลังตามแล้วเราจะดีเหรอ เราจะมีชีวิตคู่ที่ถอยหลัง
แต่เราหันหันหลัง หันหลังไปเราก็เหมือนเดินหน้า
ไม่ใช่เป็นช้างข้างหน้าแล้วมีควานอยู่คือเมีย
อ๋อ อันนี้ก็ อนาคตแล้วแต่
แล้วงานในวงการพี่บีมันก็ยังรับรับต่อเนื่อง
ก็ยังทำต่อเนื่องครับก็ ไม่ไม่ได้คิดว่าจะลดลงเลย
สินสอดมีอะไรบ้าง
เอ่อสินสอดก็ก็ตามประเพณีอะครับก็มีหมดเงินทองอ่าแหวนอ่าชุดเครื่องชุดเครื่องประดับ
เครื่องประดับ
แต่ว่า เรื่องจำนวนก็ก็ก็เป็นระดับหนึ่งที่ผมสามารถทำได้อะอย่าอย่ารู้ <laughs> เอาเป็นว่าก็พอใจทั้งสองฝ่ายแล้วก็ผมว่า ผมก็ พยายามสุดตัวละเท่าที่เท่าที่ผมทำได้เพื่อเพื่อแฟนของผมผมว่าแค่นั้นก็น่าจะพอแล้วใช่ไหม <laughs> ตอนนี้
พอ
อันนี้คือพอเสร็จแล้วก็คือย้ายเข้าเรือนหอเลยไหมคะ
เอ่อเสร็จแล้วก็ย้ายเข้าเรือนหอเลยครับ
เห็นไหม เดี๋ยวจัดเค้กโชว์
โอเค
ต้องแต่เค้ก
พี่บีมครับวันนี้มีธีมไหมครับงานข้างในอะครับมีธีมอะไรพิเศษ
ธีมก็จริงๆคนถามเยอะเหมือนกันครับเราก็เลยเขียนไว้แก้เกอร์ว่า
ไม่มี อืม
แกเกิลด้วยเหรอ
Color of Love คือก็จริงๆความรักของคุณเป็นสีอะไรก็ใส่เสื้อสีนั้นมา มันก็
อยากให้แขกไม่ไม่ต้องไปหาชุดอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะคือมีอยู่แล้วก็ใส่ชุดเดิมที่มีมาก็ได้อะไรเงี้ยค่ะจะได้ไม่ต้องลำบากเตรียมชุดกัน
ได้ครับ ใช่
แล้วอย่างพี่บีมกับพี่ออยใช้ชุดแต่งงานกี่ชุดคะ
ก็อันนี้ อันนี้เป็นชุดที่เราใส่ถ่ายพรี
เอตอนถ่ายพรีเวดดิ้งค่ะ
พรีเวดดิ้งครับผม ก็เอาเอามาใส่อีกครั้งหนึ่ง <laughs> เอ่อเดี๋ยวตอนกลางคืนก็มีอีกอีกชุดหนึ่งครับ เป็นเป็นชุดชุดแต่งงาน แล้วก็เมื่อเช้าชุดหนึ่งจริงๆนับจริงก็ประมาณสาม
เมื่อ เมื่อเช้าชุดไทยเปลี่ยนไปสามชุด
เอ่ออ๋อเมื่อเช้าชุดไทยของอาจารย์วีรธรรมก็
ค่ะ
ท่านก็ใจดีมากให้
อาจารย์ท่านใจดี
ท่านเปลี่ยนให้หลายชุดหน่อยของของแฟนผมนะ <laughs> ครับ